ขณะที่หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ก็ได้ดำเนินการฝึกภาคสนามให้กับน้องๆนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ สาม ค่ะ หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด โดยพันโทปณิธานจตุรโพ ผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้ดำเนินการฝึกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ สาม ภาคสนาม ผลัดที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองร้อยแปดสิบแปด นายณ สวนสาธารณะหนองช้างคต ตำบลแม่กร อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหาร มีประสบการณ์และความชำนาญเพิ่มเติมจากการฝึกภาคปกติ โดยได้สัมผัสการฝึกในภูมิประเทศจริง เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในตนเอง เมื่อต้องปฏิบัติหน้าที่ในสนาม อีกทั้งให้สามารถปฏิบัติทางยุทธวิธีในระดับหมู่ปืนเล็กได้ รวมไปถึงการสร้างกำลังพลสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพบกต่อไปค่ะ